แต่จริงเงินเฟ้อเนี่ยมีตลอดชีวิตนะครับจนตายไปแล้วยังมีเงินเฟ้ออยู่เลยนะครับและเงินเฟ้อเนี่ยต้องบอกเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับเพียงแค่ 20 ปีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 500% หรือว่า 5 เท่า 61.3% มีปัญหาหนี้สินและไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้แล้วอนาคตคุณเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ขอขั้นนิดเดียวครับไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับหรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเราอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับรวมถึงการไลฟ์สดๆกันทุกเดือนด้วยสามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับ EP นี้พลาดได้ครับ พลาดได้ถ้าคุณเนี่ยไม่คิดจะเกษียณนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันก็ต้องเกษียณนะ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะว่า EP นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง คนไทยหวั่นใจเกษียณไปไม่มีเงินใช้ อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังสถิตินี้ให้ดีนะครับ จากกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยค้นพบว่าเมืองไทยนี่มีประชากรประมาณ 66 ล้านคนนะครับ เป็นประชากรผู้สูงอายุไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบๆ 12 ล้านคนครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเกือบๆ 18% เลยทีเดียว เรียกได้ว่าแทบจะเป็น 1 ใน 4 ของประชากรไทยแล้วนะครับ และอนาคตมันจะค่อยๆ เพิ่มขึ้นมากกว่านี้ด้วยครับสถิติต่อไปเนี่ยน่าตกใจกว่านั้นอีกนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยค้นพบว่าประชากรที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยมีปัญหาหนี้สินและไม่สามารถที่จะจ่ายหนี้ได้ สูงถึงประมาณ 61.3% นี่มันเกินครึ่งเองนะครับ จริงๆ อายุ 50 กว่าเนี่ยคุณจะต้องเริ่มสบายแล้วใช่ไหมเริ่มตั้งตัวได้แล้วใช่ไหมครับ นี่ยังมีปัญหาหนี้อยู่เลยนะคำถามสำคัญคือแล้วอนาคตคุณเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าทีนี้มาดูสาเหตุกันครับว่าทำไมคนไทยส่วนใหญ่นั้นเกษียณไม่ได้ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ คนไทยเนี่ยมีอายุที่ยืนขึ้นครับ เมื่อประมาณ 55 ปีแล้วนะครับ หรือว่าปีพ.ศ. 2510 นะครับ ซึ่งส่วนมากหลายคนยังไม่เกิดเลยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยอายุเฉลี่ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ ประมาณ 57.2 ปีเท่านั้นเองครับ แปลว่าอะไร แปลว่าทำงานไปยังไม่ทันเกษียณเลย ตายซะแล้วครับผ่านมาอีก 20 ปีครับ เป็นปี 2530 นะครับ อายุเฉลี่ยคนไทยเพิ่มขึ้นเป็น 67.28 ปี แปลว่าถ้าเกษียณ 60 ใช่ไหมครับ แล้วตายประมาณ 67 ก็ยังใช้เงินแค่ 7 ปีเอง ก็ยังมีเงินเหลือส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ใช่ไหมครับ แต่ยุคนี้ไม่ใช่แล้ว 2565 อายุเฉลี่ยคนไทยเท่าไหร่ทราบไหมครับ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ อยู่ที่ 73.2 ปีครับ ส่วนผู้หญิงอยู่ที่ 80.4 ปีครับ เห็นไหมครับว่าอายุหลังเกษียณนั้นมันยาวขึ้นมาก เลยทำให้เงินเนี่ยไม่พอใช้ ยังไม่รวมว่าที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยอายุเท่าไหร่กัน ถ้าคุณเป็น Gen Y เป็น Gen Z วันนั้นเนี่ยคุณจะอยู่กันเป็น100 ปีนะครับ เขาเรียกว่า Century ก็คือศตวรรษ คุณเนี่ยอยู่เป็นศตวรรษจริงๆครับ ไม่เชื่อลองคอมเมนต์ดูได้นะครับ เล่นเกมกันดีกว่าครับ ให้คุณนึกถึงคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายของคุณเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยท่านอายุเท่าไหร่กัน คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ หรือถ้าท่านเสียแล้วเนี่ยท่านเสียตอนอายุเท่าไหร่แล้วทุกคนมาไล่อ่านคอมเมนต์พร้อมกันแล้วคุณเห็นเลยว่าเฮ้ยบางคน80กว่า90บางคนเป็นร้อยยังมีเลยสรุปคือคนไทยเนี่ยอายุยืนขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่เกษียณ60ใช่ไหมแต่อายุยืนออกไปเรื่อยๆ80 90เป็น100ปีแล้วเงินมันจะพอใช้ไหมล่ะครับข้อ2คิดว่าหลังเกษียณเนี่ยจะใช้เงินน้อยลงครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะครับหลายๆคนเนี่ยชีวิตก่อนเกษียณกับหลังเกษียณนี่คล้ายกันมากนะครับลองนึกดูนะครับว่าจริงไหมสมมติว่าคุณเกษียณที่60ตอนคุณ59คุณขับรถไหมครับขับจริงไหมตอน61ยังขับรถอยู่ไหมครับขับรถคันนี้ต้องซ่อมไหมครับต้องซ่อมขับไป5ปี10ปีต้องเปลี่ยนไหมครับต้องเปลี่ยนใช้เงินไหมครับใช้ไปงานศพไหมครับไปอายุมากขึ้นงานศพเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับงานแต่งยังไปไหมครับไปจากเดิมเป็นแค่เป็นผู้ร่วมงานตอนนี้เริ่มไปกล่าวสปีชแล้วจริงๆคือคุณใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าคนส่วนมากคิดว่าหลังเกษียณน่ะฉันจะใช้เงินน้อยลงฉันจะอยู่บ้านไม่ไปไหนก็เลยเก็บเงินน้อยเกินไปเรียกว่าคาดการน้อยเกินไปพอเงินเก็บน้อยไปหลังเกษียณใช้ชีวิตเหมือนเดิมเงินก็เลยไม่พอครับข้อ3ไม่ได้วางแผนก่อนเกษียณครับคนส่วนมากเนี่ยชอบคิดว่าหลังเกษียณก็จะแบบไปท่องเที่ยวมีชีวิตสุขสบายนะครับต้องบอกว่ามันคือดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้มีการคำนวณจริงๆว่ามันใช้เงินเท่าไหร่ไม่ละเอียดว่าง่ายๆนะครับเช่นหลายคนชอบมีโจทย์แบบนี้หลังเกษียณฉันอยากจะเที่ยวคำถามคือแล้วปีหนึ่งคุณเที่ยวกี่ครั้งต่างกันนะครับเที่ยว1ครั้งกับเที่ยว5ครั้งใช้เงินต่างกันมากเลยนะคำถามต่อมาคุณเที่ยวแบบไหนครับเที่ยวต่างจังหวัดหรือเที่ยวต่างประเทศใช้เงินเท่ากันไหมครับก็ไม่เท่าแล้วจริงไหมเพราะฉะนั้นพอมันไม่มีการเจาะจงและคำนวณจริงๆเลยไม่รู้ว่าจริงๆใช้เงินเท่าไหร่ครับมีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยมาฝากด้วยนะครับเขาบอกว่าคนเกษียณเนี่ยมักจะใช้เงินประมาณ 70% ของค่าใช้จ่ายก่อนเกษียณตัวอย่างเช่นนะครับตอนที่คุณยังทำงานอยู่เนี่ยค่าใช้จ่ายคุณ 30,000 บาทนะครับแต่ว่าเมื่อเกษียณแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายคุณเนี่ยจะลดลงเหลือ 21,000 บาทแต่มีแต่นะครับว่านี่มันไม่ได้เป็นแบบนี้เสมอไปนะครับเหตุผลที่มันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์แต่ละคนบางคนเนี่ยหลังเกษียณไลฟ์สไตล์ดันดีกว่าเดิมก็มีนะครับข้อ 4 คือเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกปีครับซึ่งคุณเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูอีกคลิปของเราได้นะครับโอ้โหคนดูเป็นล้านเลยต้องบอกว่าอันนั้นทำไว้ละเอียดยิบเลยนะครับเงินเฟ้อนี่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้คิดแค่ช่วงนี้นะครับช่วงนี้แบบของแพงขึ้นใช่ไหมมันก็เริ่มตระหนักมากขึ้นแต่จริงเงินเฟ้อเนี่ยมีตลอดชีวิตนะครับจนตายไปแล้วยังมีเงินเฟ้ออยู่เลยนะครับและเงินเฟ้อนี่ต้องบอกเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับและคนส่วนมากเนี่ยประเมินเงินเฟ้อต่ำไปครับถ้าย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเอาง่ายๆนะน้ำมันเนี่ย10 บาทต่อลิตรนะครับปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ50 บาทต่อลิตรใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวก็ได้20 ปีก่อนสมมติ10 บาททุกวันนี้อาจจะชามละ 40-50 บาทพร้อมลูกชิ้นน้อยลงอะไรเงี้ยเห็นไหมครับว่าเพียงแค่ 20 ปีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 500% หรือว่า 5 เท่าทีนี้ลองนึกดูว่าแล้วตอนคุณอายุ 60 70 80 ตอนนั้นอีกกี่ปีอะครับบางคนอายุปัจจุบัน 30 ตอนเกษียณนู่นอ่ะอีก 30 ปีตอนนั้นคุณว่าน้ำมันเท่าไหร่ครับคุณว่าก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ครับค่าที่ดินค่าคอนโดค่าบ้านราคาเท่าไหร่ครับและคนส่วนมาก ก็ไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องเงินเฟ้อด้วยครับก็เลยทำให้เวลาที่เขาเก็บเงินก็เลยเก็บเงินน้อยเกินไปครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับว่าถ้าคุณจะเก็บเงินเพื่อเกษียณคุณต้องใส่เงินเฟ้อเข้าไปด้วยแบบที่ผมทำเมื่อกี้เลยครับและข้อต่อไปที่ต้องบอกเลยว่าน่ากลัวยิ่งกว่าเงินเฟ้ออีกก็คือไม่ได้กดติดตามเราถ้าอยากจะชนะเงินเฟ้ออยากมีความรู้เรื่องการเงิน <laughs> ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับและจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีแบบนี้ทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับข้อ 5 ลงทุนโดยไม่มีความรู้ครับหลายคนก็พอจะรู้นะครับว่าเฮ้ยตอนเกษียณนะใช้เงินเยอะนะก็เลยพยายามลงทุนครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือไม่มีความรู้ครับไม่ลงทุนในการเรียนรู้นะไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็ตามไม่มีความรู้ขาดทุนหมดเจ๊งหมดนะครับจะซื้อทองจะซื้ออสังหาจะลงทุนในหุ้นจะคริปโตนะครับแทนที่จะได้เงินที่เพิ่มขึ้นบางทีเงินน้อยลงนะครับเช่นไปลงทุนคริปโตเคอเรนซีเจอลูน่าไปตัวเดียวก็อาจจะแบบเกษียณไม่ได้เลยก็ได้นะครับน้องๆขำกันใหญ่เลยใครมีลูน่าบ้าง มี <laughs> แสนเลย เห็นไหมครับว่ามันคือเรื่องจริงก็คือบางทีมันพลาดแค่ไม่กี่ช็อตบางทีพลาดช็อตเดียวนะครับคุณเกษียณไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเชื่อผมนะว่าลงทุนในความรู้โดยเฉพาะความรู้ด้านการเงินครับก่อนจะไปต่อที่เนื้อหานะครับผมขอพูดเรื่องสำคัญสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับทุกคนเลยนะครับที่ติดตามเรามาตลอดนะครับเราตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนะครับอยากให้ความรู้เรื่องการเงินกับทุกๆคนนะครับและเราก็เติบโตขึ้นได้เพราะทุกคอมเมนต์ของทุกๆคนทุกๆคำแนะนำนะครับทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำรายการนี้คนเดียวมีทีมงานด้วยมากมายนะครับทำทีมถ่ายทำทีมตัดต่อครีเอทีฟและอื่นๆอีกมากมายถ้าคุณเห็นว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับก็สามารถให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นขอบคุณครับ ข้อ 6 ครับเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญแล้วดันปรับพอร์ตการลงทุนไม่ทันครับต้องบอกว่าในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณเนี่ยเป็นคนลงทุนได้ดีมากนะครับมาตลอดเลยระหว่างทำงานก็ลงทุนใส่เงินเก็บเงินนะครับปั้นพอร์ตซะใหญ่โตเลยนะครับและคุณมาเกษียณ 60 ปีนี้ช่วงนี้พอดีเลยเจอโรคระบาดสงครามเงินเฟ้อดอกเบี้ยขึ้นสูงแล้วพอร์ตมันตกลงมาแบบเยอะมากใช่ไหมครับบางตัวตกลงมา 50% 70% อย่างเงี้ยเช่นสมมติว่าคุณถือ Netflix ไว้ก็แล้วกัน10 ปีเลยที่ผ่านมาโหมันโตเอาโตเอาใช่ไหมครับแล้วบังเอิญปีนี้เกษียณปีนี้ Netflix เนี่ยตกลงมาถึง 70% แปลว่าถ้าเดิมเนี่ยพอร์ตคุณ 10 ล้าน ตอนนี้จะเหลือแค่ 3 ล้านครับคำถามคือคุณจะขายมันไหมเหลือแค่ 3 ล้าน จะเติมเงินไหมเอาไม่ได้อีกไม่มีเงินแล้วเกษียณแล้วทำไงดีครับ เห็นไหมครับว่าการปรับพอร์ตการลงทุนระหว่างทางนั้นสำคัญมากครับ แล้ว solution คืออะไรคือข้อแรกก็คือคุณต้องลงทุนเอง แต่คุณต้องเป็นนักลงทุนที่เก่งมากๆ ที่จะสามารถมีเวลาและประสบการณ์นะครับเช่นอ่านงบการเงินทุกไตรมาสได้อ่านหนังสือตลอดเวลา ซึ่งคนส่วนมากก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับอีก solution หนึ่งก็คือลงทุนในกองทุนที่มีการปรับพอร์ตให้คุณแบบอัตโนมัติครับยกตัวอย่างเช่น TTB Smart Port ครับที่เป็นกองทุนที่ดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญครับที่เขามีการคัดจัดปรับ พอร์ตการลงทุนของคุณให้อยู่ในสภาวะที่ดีที่สุดตลอดเวลาครับแม้ในช่วงตลาดขาลงหรือว่าเจอวิกฤตเศรษฐกิจก็ตามที่สำคัญคุณสามารถเลือกลงทุนได้ตามความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นวัยทำงานเนี่ยก็อาจจะเลือกลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหน่อยครับเพื่อโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นครับอย่าง TSP5 Go Getter ที่ลงทุนในหุ้นต่างประเทศ 80% และในหุ้นไทย 20% ครับและถ้าเราเนี่ยอายุมากขึ้นก็อาจจะปรับสัดส่วนการลงทุนไปลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงลดลงหน่อยครับซึ่งก็มีให้เลือกตั้งแต่ TSP1 Preserver ที่เหมาะกับคนที่อยากจะรักษาเงินต้นและอยากจะเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากหรือจะเป็น TSP2 Nurturer ที่เหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อและยอมรับความผันผวนได้น้อยซึ่ง TTB Smart Port เนี่ยมีให้เราเลือกลงทุนได้ถึง 5 รูปแบบด้วยกันครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับถ้าใครกังวลหรือว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเกษียณไม่ได้นะครับก็อาจจะลองเปลี่ยนจากการฝากเงินในธนาคารหรือฝากบัญชีฝากประจำลองมา DCA ทุกๆเดือนในสินทรัพย์ต่างๆดูได้ครับยิ่งตัดบัญชีอัตโนมัติเลยยิ่งดีนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องในการลงทุนทำให้เราเนี่ยลงทุนอย่างสม่ำเสมอและมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเข้าใกล้เป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ได้ง่ายขึ้นแถมยังมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเอาชนะความผันผวนของตลาดที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยครับซึ่งจะเป็นผลดีมากต่อการลงทุนในระยะยาวอย่างผมเองเนี่ยก็ DCA กับ TTB Smart Port นะครับเดือนละ 10,000 บาทแบบตัดบัญชีอัตโนมัติไปเลยนะครับลงทุนแบบยาวๆครับถ้าใครสนใจนะครับอยากจะลองวางแผนหรือว่าตั้งเป้าหมายดีๆให้กับชีวิตนะครับสามารถซื้อขายกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน TTB Touch ได้เลยครับหรือสามารถขอคำปรึกษาด้านการลงทุนเพิ่มเติมได้ที่ TTB Investment Line โทร 1428 กดสี่เหลี่ยม 4 ครับ EP นี้คงทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักมากขึ้นนะครับว่าการเกษียณเนี่ยยากกว่าที่คิดนะครับแต่ว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวไปนะครับทุกคนสามารถเกษียณได้ครับขอให้คุณเนี่ยมี 3 อย่างหลักๆด้วยกันครับ 1 ข้อแรกเลยคือมีสติครับข้อ 2 มีวินัยในการลงทุนและข้อ 3 คือมีความรู้ด้านการเงินครับซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณจะหาได้ที่ไหนเหมือนกันที่ไหนนะที่ไหนนะที่เรานี่เองนะ Money Matters นั้นก็เป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลความรู้ด้านการเงินที่ดีมากๆนะครับและถ้าคุณเห็นว่า EP นี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆได้กดไลค์ให้เราได้แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าโชคดีครับสวัสดีครับ